ย่างไปทั้งอื่นกับบ่ได้เนาะ
อันเว้าเลี้ยงเมียพ่อโกศลนั่นน่ะอันพุทธเจ้าเคยเห็นบัดตี
เออ
โอ้ยเพิ่นตายดับแนวเพิ่นละละข่อยนี่เมียใหม่เพิ่นตัว
ป้า เต้
<laughs> แม่น
โอ้ยเนาะขย้อนผู้งามกระดอ
อันแม่นเจ้าเป็นผู้ใดมาจังใดสิมีธุระอีหยังกับข่อยเกาะ
โอ้ยข่อยนี่แม่ลำไย
ฮะ
อันนี้ข่อยแม่ลำย่องผู้นี้น้องข่อยเนี่ยซื้อลำไย
เราลกหนาลกหลังแต่ถ้าเราเป็นกำนันมานี่
เอา กันยังวะกันยังวะเดี๋ยวนี้ข่อยอยากได้ลูกสาวเจ้าสันเดียวเนี่ย
ได้ลูกสาวข่อย
เออ
เสี่ยวมันไปเฮ็ดอีหยัง
เอาไปเป็นลูกไผ่ล่ะเนาะ
หลานไส้ว่าอีนางสุภาว่าสัน
คนที่ซื้อสุภาพน่ะ
อ๋อ
เออบ่เห็นหน้าจักเทือสันเด
มีอยู่บ่ลูกสาวเจ้า
มีอยู่อีนางสุภาสุพี่นั่นน่ะเป็นลูกกาฝากเงื่อนข่อยนีลาอันพ่อใหญ่โกศลมันเก็บมาเลี้ยงมีอีหลี
บ่
จ้าแต่ว่ากันนิสัยดีทั้งสองคนนั่นล่ะ
อืม
อัน ผู้ใดก่อสิขอไปให้ไผก่อ
ขอไปให้บักอำค่า
โอ
มันว่ามัน้มาแห้งแห้งคันบ่มาขอให้มันสิตายพอได้เดียวเนี่ย
เมียนบ่
เออ
เว้ยเมื่อคืนข่อยรถฝันดีฝันดีแม่
ฝันดีฝันนี่ยังล่ะเนี่ยแม่
เออ ฝันว่าได้ ขี่สร้างบ่พอข้าวสร้างผัดเลียนตกใส่ดินแกนแกนทั้งตกใส่ขี่สร้างบ่ได้แท้สูบสิมาตีสันแม่
ตกใส่ขี่สร้าง
เออ
เป็นได
โอ้ยมันก็เละแล้วมันสิเหลือสมบ่
โอ้ยเนาะมันกะเละนั่นแหละตกใส่ขี้สร้าง
อัน
เอาเอิญออกมาเบิ่งกันนะลูกสาวน่ะนะมัน
ใส่ล่ะ
เอิ้นมาให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาเนี่ย
ผู้ดีผู้งามซ้ำใดเดียวนี้
อีเตะ อีนี่มันคือโหงานแถววะ
กะฮู้แล้วว่ามึงสิใส่กูเออว่าคุณนาย
พ่อมึงเล่นซอยกับกูบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนตบ
ว่าคุณนายดาวสีใส่นาง
เออไปไปเออนี่สุภาพไม่กู
ใส่อีกแล้ว ใส่อีกแล้ว เงินเดือนบ่จ่ายจักเทีย
ไป
กูเมื่อเกี่ยวเขาจ้างก็ได้ได้
ไปโลด
เจ้าเลี้ยงคนใส่หรือให้มันมาใส่เจ้า
โอ้ยตั้งแต่กี้น่ะเคยเป็นคนใส่น้ำกัน มันก็เล่นเล่นซอยข่อยจังสี่ละ
อ๋อ
โอ้ยแม่
พา พา
คันลูกชายเจ้ามาข่อยจังสี่น่ะค่าดองเท่าใดก็บ่เกี่ยงกันดอก
อีหลาสุภา
บ่
อีหลีติ
อีหลา
เออ
ก็ดีแท้
แล่นตามหน้าตามหลังเนาะเจ้านี่ก็ได้
มึงลี่เอ้ยเฮ็ดอีหยังอ่ะ
เว้ยไผสิได้ลี่เจ้าของแนมบ่เห็นเนาะ
จี้ แม่ดาว
โอ้ย
สุภามาแล้ว
หามึงเอ้ยกูไม่ได้หูหนวกนี่มันก็ห้องใส่กูกระรอกกระเดียเนี่ยฮะ ฮะกูถามมึงเนี่ย เฮ้ยเห็นหน้าอีหานี่กูอารมณ์เสียอีหลามานี่ลูก
แม่ดาวใจไม่ยังให้สุภารับใส่บ่แม่เป็นหยังคือเอิ้นสุภามาหาเดี๋ยวนี้
ยังกระดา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 
บ่มีแนวใส่ดอกอีหลามือนี่แม่มีข่าวดีแม่
ข่าวดีหยังแม่
อุ้ยแม่ลำยองกับแม่ลำไยนี่แล้วมาขออีหลาไปให้บักอำค่าพอนะสวัสดีแล้วแม่อีหลา
สวัสดีจ้าแม่
โอ
สวัสดี้
ยอีหล่าเอ้ยเอิ้นแม่ลำย่องลำไยก็ได้ดอกแม่บ่ถือสมถือสาดอกลูกหลาว่าแต่แต่ย่าแม่เศรษฐีนั่นน่ะ เจ้าสิเอาเท่าใด
โอ้ค่าดองหันบ่โอ้ยค่าข้าวแดงแกงห่อนข่อยบ่คืดหลายดอกแม่อีนางสุภานี่ข่อยก็เลี้ยงมันมาตั้งแต่น้อยๆพุ่นข่อยก็หักมันซ้ำลูกเนาะ
เอ อ อืม
ว่าหลายปานใดล่ะเนี่ยแม่
อันก็ว่าสิว่าจักสามแสนกับทองสองบาทสิได้บ่
สามแสนกับทองสองบาทเฮาเตรียมมาสามแสนห้ากับทองสามบาทเอาให้เมื่อซะเป็นหยังล่ะ
จ้า
เอาตัวมันคือใจดีคักแท้
เอากระมากเนาะมันผู้งามแม่เออ
ลูกไผ่งามเขาก็มักคือกันเด้เฮ้ย
เอออันอันอันนี้นะอันนั่งนั่งก่อนสิว่างค่าดอง
อันอันอันเว้าเว้าเว้าซื่อๆได้เดียวเนี่ย
เออ
อันมาขอแล้วก็ก็อยากปงเงินปงคำสันเด้
โอ้ยอีหลีบ่
เตรียมมาเรียบร้อย
เออ
มันมาดีคักแท้
สเด้
บ่ต้องจัดการจัดงานเดี๋ยวคนสิมากินเจ้าเปลืองซื่อๆ
แมนอีหลีข่อยมักแนวนี้ล่ะบ่ต้องจัดอีหยังแค่ผูกข้อต่อแขนเราก็เลี้ยวโลดเนาะ
แมนถ้าคอยอยากเฮ็ดนี่คอยสิไปเฮ็ดอยู่บ้านคอยดอก
เงินสามแสนห้า เออ
เออก็ดีคือกัน
เงินสามแสนห้ากับทองสามบาท
ใส่
นี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะ
โอ้ย
อย่าเป่าแก้ออกเด้อพระอบนั่นน่ะ
บ่แก่ดอกโอ้ยจะเป็นข่อยดีใจกระดอกกระเดียเนาะ
ว่า
อีนางเบิ่งติล่ะ
โอ้ค่อยๆลูก
ค่าดอกโอ้ยมาถึงใจแม่แท้ว่าจังไดก็เราเรื่องลูกข่อยนี่
ขอแล้วก็เสียวเมื่อไปน้ำตัวเนาะบ่ให้อยู่เด้
แมน
แม่นบ่
หลานชายข่อยมาสิใจขาด
ว่า
แม่ใส่สุภาพไปอยู่พุ่นอีหลีบ่
มันหยังน้อ
เออ
ผู้ใดมาเฮียนมาซ่านคือได้ยินแต่
เอามึงมึงบ่มักเขาบ่ล่ะ
อีหล่าเอ้ย
ว่าดอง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 
ไปอยู่น้ำแม่เนี่ยบ่มักอ้ายสำบ่อ้ายมักว่ามันสิตายได้มักเจ้านั่นน่ะ
โอ้ยกันมากกับไปยุ่ง
พอ
มันดองหยังน้
กับโลดลามึงเร็ว
เออ
อน้อมันดองหยังน้อ
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆโอ้เอา
มึงหอดมองเราไหลละ
ห่วย
เอา
โอ้ย
ขอบใจหลายๆเด้อบอกเท่าเด้อ
เออ
นะมืออื่นมาเฮ็ดใหม่เด้อล่ะ
เอา
เอา
เท่าพ่อโกศลบ่เนี่ย
ๆสิตายอยู่บ่
เอาคอยนี่แล้วเท่าเอ้ยอ้าวโอ้ยขอละวัน
เจ้าเป็นอีหยังเท้า
คอยละว่ามันผู้ใดเท่าเอ้ยบัดได้แท้แม่นเจ้าที่เท้า
เออคอยนี่ล่ะอันเจ้าเป็นหยังเจ้าไปย่างบ่ได้สมบ่เดียวคือได้ส้มไปจังซี่
แม่ลำยอง โอ้ยอันข่อยล่มตัวเท้าข่อยเป็นตะโดนแล้วเดี๋ยวนี้ข่อยลุกก็ยากไปก็ยากเลยเด้
แล้วบ่มีผู้ใดส่งข่าวส่งข่าวข่อยเลยเท่าอันนี้
โอ้ย
โอ้
เนาะ
ย มือดีมือมือดีเป็นมือดีสิมาให้ใส่กันจังไดแม่กำนันข่อยถามเจ้าเนี่ย
โอ้ย
ให้บ่ให้ไปมองอื่นไปบูบใส่หมกหม่ำผัวข่อยได้อนี่
โอ้ยเจ้าก็อย่าสิหึงคือไรทอ
ห่วย
ข่อยลิตนเซียวข่อยแหม่
โอ้ย
ผัวไผไผบ่
เป็นปานนี้เจ้าก็บ่ส่งข่าวส่งข่าวข่อยน้อยย่าแม่เอ้ย
ข่อยบ่ฮู้จักเจ้าผู้เก่าแล้วตายแล้ว
เออ
เอาล่ะโอ้ยอย่าสมมาห้องมาให้เถอะเว้ย
เอาเอาละเถ่าเศร้าห้องเศร้าไห้ซะอันมื้อนี้เจ้ามีธุระอีหยังเถ่าเอ้ยมาหาข่อยฮอดเทียนฮอดซ่าน
คือจังสี่ดอกเทา
ว่าจังไดเถ่า
ข่อยนี่สิมาขอลูกสาวเจ้าไปเป็นลูกไผ่ข่อยซะเด้เดียวนี่
มาขอลูกสาวข่อย
แมน
ผู้ใดล่ะเถ่า
เอากะอิสุภานั่นเด้
อ้าวเอาอีสุภาพเนี่ย
เออ
ขอไปให้ผู้ใด
ขอไปให้บักอำค่าลูกไส้ข่อยแหม่
ตี
เออ
ห่วยขอหลายปานใดน้อคาดอง
เท่านี้ดอกเทาสามแสน
ป้า
แต่ว่าข่อยก็ให้ท่องอีกเด้ให้จักบาท
โอ้ยเท่า
สามแสนห้ากับทองสามบาทพุ่นน่ะ
เท่า เท่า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 มันบ่มีปัญหาหยังจักเม็ดดอกนี่เงินข่อยบ่เอาจักบาทก็เลยว่าตั้งแต่ลูกเต้าน่ะเขาหักกันเท่า
ปา ดอีหลีนี่ตีเท่า
ข่อยยกให้เจ้านี่เอาไปดูแลเอารถก็ได้ลูกสาวข่อย
อุ้ยเท่าเอ้ยข่อยคือดีใจคักแท้ให้ข่อยหอมนะ
โอ้ย
เอา
โอ้ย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 
อันยะสะคืนนาคืนตาเลยเด้อคันคอยได้คืนนี้บ่ย่างเดชีวิตนะคอยสิ
เท่าเอ้ย
อันคือจังซี่อันเท่าพอโกศลแล้วว่าเราบ่เอาจักบาทอันเอาขึ้นมาซะอันเงินนั่นแหม่
บอก เศร้าเว้าในแม่กำนัน
เอา
จะมาปากเกี้ยงเว้ามื่นอยู่นี่ลูกสาวข่อยนี่ข่อยเลี้ยงมากับมือข่อยสิมาวัดจังสี่ได้จังไดไอ้โกศล
ยัง
เจ้านั่นหูปากไปเลยนะ
เอา
เว้าว่าเป็นยะสะเว้าอยู่ซื่อๆปากน่ะอยู่ซื่อๆคือเขียวทั้งเทิงนี่บ่เป็นติฮะ
แม่พ่อคักแต่แม่
มึงอะความผิดมึงอีสุภาอีสุพี่มึงพาพอมึงออกว่าหยังกูอายผู้อายคนพาเล่าเข้าไปเดี๋ยวนี้
เราก็อยากออกมาหาหมู่หาพวกแล้วล่ะเนาะเจ้าก็สิยาสิโพดหลายแม่ก็ได้
กระโพดแล้วเว้าขึ้นว่าเขาหูกรดเขาแนวอื่นหาแดกมานี่
แม่เอาล่ะใจเย็นๆแม่สุภาขอน้ำแม่ได้หลายละแม่ ก่อนสุภาสิจากบ้านหลังนี้ไป สุภาขอให้อีพ่อได้ฮู้ได้เห็นเป็นพยานนำแน่แม่
แม่บ่ได้ว่าดอกลูกขันแล้วเว้าเขาหูอันนี้แล้วเว้าบ่เขาหูแม่ไปไปสิไปเว้าน้ำพอมึงต่อไป
แม่นี่หลีนั่นแหละเนี่ยแม่เอ้ยจังไหนสุภานี่ก็จะได้ไปเป็นลูกข่อยแล้วให้มันขอบุญขอคุณน้ำพอมันสะก่อน
พ่อจ๋า
ว่าจังได๋สุภา
สุภาสิได้ไปจากพ่อเลยได้พ่อ ให้พ่อดูแลรักษาตัวเจ้าของดีๆเด้อพ่อ
ลูกเอ้ยไปอยู่น้ำเบิ่นกาให้เป็นคนหูผู้ดีนะลูกเด้อ บุญคุณความดีความกตัญญู หูคุณคน สินำพาลูกไปสู่ความสุขความเจริญ ไปลูกหลาไปไปอยู่น้ำเบิ่นโอ้ยไปสุพี่ไปไปเอาพอพอบ่ไหวแล้วพออยากไปปักบ้านแล้ว
สุพี่
โอ้ย
สุพี่ล่ะ
จ๋า
เอ่ยฝากเบิ่งอีพ่อในเด้อ
อยู่ทางนี้เอ่ยบ่ต้องเป็นห่วงดอกเดี๋ยวสุพี่น่ะสิดูแลพอเองเอ่ยกับเบิงแย่งเจ้าของน้ำเด้อ
อีหลาบ่ต้องเป็นห่วงเอ่ยดอกเอ่ยเต็งฝากเบิ่งอีพ่อในเด้อเอ่ย
ลา สุภา ไปอยู่น้ำปูน้ำยาเด้อล่ะเด้อบ่ต้องห่วงเอ้ยดอกอีพอผู้เดียวเอ้ยเบิ่งเราได้อยู่ เด้อล่ะเด้อพอ
จ้าเอ่ย
ข่อยลาเจ้าไปเข่าทาดก่อนเด้อ
โอ้ยอีเตงใจมึงมึงโหดมึงโหดเนาะ
ไปพ่อค่อยๆย่าง
เขาสิไปหาผู้บ่าวเขาสิไปมีความสุขมึงสิมาหายเฮ็ดหยัง
ไปทางไหนก็มีแต่แต่ถือผู้ดานี่แหละกูสิหนีไปเข่าทาดซะดอก
เฮ้ยเห็นหน้าผัวจะเป็นกูอารมณ์เสีย สิตายก็บ่ตายให้มันแล้ว
โอ้ยเสียเสียนเสียเอ็นเบอร์เนออีพอกระได ข่อยว่าเป็นเจ้าไข่เน่เจ้ากับบ่ไข่บ่พอ
ไปเฮ้าบัดนี้
เอาข่อยอารมณ์เสียให้ผัวข่อยซื่อๆดอก
เจ้าก็อย่าอารมณ์เสียหลาย เจ้าบ่ต้องห่วงดอกลูกสาวเจ้าไปอยู่น้ำข่อยข่อยก็สิฮักคือลูกข่อยนี่ล่ะ
แม่ สุภาพไปก่อนเด้อแม่
อาดูแลเจ้าของเด้อลูก ให้หูจักความเด้อหนึ่งเขาเป่าไฟให้แม่ยาเมื่อกินเด้อล่ะ
แม่นไปลูกลาป้ามามาลูกมา
ไปพุ่นละบัดนั้นได้ลูกได้เต้าพุ่นละจังสิผ้ามาบัดนี้
เออดูแลให้มันดีๆข่อยก็สิ
เจ้าก็เบิ่งเอาในเด้อหอเงินเฮียงใหญ่
ห่วย ข่อยย่านมันเสียคืออย่างไรในห้องเงินน่ะนะ
มาอีสาหอเงินแท้
ดีใจมันได้เงินแสนเนาะเสียไปฝากธนาคารดอกบัดที่นี่ กระเป๋าเงินเนาะ ฮะ
ฟังอยู่นี่มึงก็ได้ยินน้ำกูอยู่แม่นบ่
เออ
ว่าอันเขามาขอขอนี่ขออีหยังซะเด้
ก็สงสัยอยู่เนี่ยกูก็นอนง่วงเงียอยู่
เออเอิ้นน้าดาวมาถามมึงก่อน
เออเอิ่นก็น่ะ
น้าดาว
เอา
ดาว
เสียง จ้าเป็นเสียงใครก่อนเดี๋ยวนี้
เออหาที่แตกยังไม่ยางออกมา
มาแล้วมาแล้ว
ข้าโซกันอยู่
โสหยังล่ะคะ
โอ้ยโซอ่อนซ่อนเงินแสนนี่แล้ว
คอยได้ยินว่า เสียงคนแตกวุ่นๆอยู่เฮียนเฮานี่แม่นเสียงผู้ใดคือจังได้ยินว่าขอขอสันเด้
โอ้ย อันเสียงนะบ่แม่ลำย่องกับแม่ลำไยน่ะเพิ่นมาเพิ่นมาหา
เขามาขออย่าง
เพิ่นว่าสิมาขออีนางสุภาพไปเป็นลูกไผ่ว่าซั่น
อืม
ขออีสุภาพ
ขอ
ขออีสุภาพไปเป็นลูกไผ่
ไปเป็นลูกไพ่
แม่น
ผู้ใดล่ะ
กะอีสุภาพแม่ขอไปให้บักอำค่าเพิ่นว่าจังซี่
ขออิสุภาพไปให้บักอำค่า เอาเอาบนเจ้าฟังผิดดิ
เอาฟังผิดจังไหนคนบ่ได้หูหนวกแหมก็ว่าขออีสุภาพไปให้บักอำค่ากระถือกละตัว
มันเมีย
เอา
บอกอำคาก
กูคือมาสิขึ้นเทละบาทนี่เหรอ
เอาเอาเอา
มาขออีหลีแม่นบอ
ก็ขออีหลีนี่เด้เงินนั่นน่ะสามแสนกับทองสองบาทบ่ต่อจ้าคำหูบอล
ค่าดองน่ะ
แม่นอีหลี
สามแสนทองสามบาท
จะไปฝากธนาคาร
สิได้ใส่น้ำเขาจักบาทบ่ล่ะนี่
มานี่ดู
เป็นอีหยังจังอารมณ์เสียเถอะฮะ
เอามานี่เงินค่า
เอาเป็นบ้าติเงินค่าดองยังว่าสิเอาไปเข้าธนาคาร
ดอง
เป็นหยังฮะ
เอาไปเขาบ่ได้
เป็นหยังสิเอาเข้าบ่ได้
ค่อยสิบอกให้เด้อ
บอกหยัง
ในฐานะที่อิมาลินี่นี่เป็นลูกสาวคนใหญ่อยู่ในบ้านหลังนี้ เงินค่าดองในขันหมากนี่มันก็ต้องเป็นของอีนี่ผู้เดียวเท่านั้นผู้อื่นบ่มีสิทธิ์
แม่น
เป็นหยังสิบ่มีสิทธิ์ในเมื่อพ่อโกศลแล้วเป็นรอยเปี้ยเสียขาแบบนี้ก็มีเท่ากูเท่าตัวเท่านั้นตัวสิเป็นผู้ดูแลกิจการในเฮือนหลังนี้แหม
เอา อีนี่เป็นลูกสาวเพิ่นนี่ลูกสาวไงสับเด้นี่
อันลูกสาวก็สิเป็นหยังอันนี้เมียเพิ่นได้นี่
โอ้ย
อาซ้อได้นี่บ่จักติ
เอ อเมียเนาะ
เสี่ยวมาบ่บ่ให้กูบ่ให้มึงอย่าพูดเลยนะ
ญาติเอาดิ
มึงอย่าพูด
ญาติเอา
มาเงินกูปฏิเสธมา นี่มึงคือโพดพ่อเหรอฮะ
อืม กูสิโพด มึงอย่ามาเก่งอยู่ในบ้านหลังนี้
เป็นหยังกูสิบ่เก่ง
กูนี่เป็นลูกสาวคนใหญ่กูต้องเก่งกว่ามึง
กระตั้งเป็นหยังกูนี่มิฐานะเป็นแม่มึงเหรอ
ทุ แม่บอก
เออ
มึงหูจักมึงบอกอีอันนี้
จากอีหยัง
มึงเลยมาว่ามึงเป็นแม่กู ตั้งแต่กี้มึงเป็นหยังฮะ ฮะให้กูถามแน่มึงก็เป็นแค่คนใส่กระจอกกระจอกคนหนึ่งมึงใส่มันย่าสาไถไต้เต้ามาเป็นเมียน้อยพ่อกู มึงบ่ต้องมาเก่งใส่กู
เอาเป็นหยังพ่อมึงมากูแม่พ่อมึงมากูแล้วกูมาเป็นเมียเพิ่นสิเป็นหยังเพิ่นมากูเพิ่นมาของกูใหญ่
อู้เป็นว่าของกูใหญ่
เออ
อีปอบมึงเอ้ย
เบิ่งกูสิไปเอาเงินกูกูสิไปฝากธนาคารเอามา
มานี่นะ ไงบอกของมึงนี่ฮะจับมันไปดูไงหลบตีนกูบ่ล้มตีนกูบ่ ล้มกำปั้นกูบ่ ล้มหัวเข่ากูบ่ ขี้ขาหืม ไม่ มึงหนีเลย
อีนี่มันหนักแท้
มึงบ่แม่นแม่กูมึงอย่ามาเว้ามึงอย่ามาก้าวไกล
สุภาสุหมาโม กูฝากถูไว้ก่อนก็แล้วกัน
นี่
เอออย่าลืมมาเอาคืนนะจ๊ะนะจ๊ะ อีขี้ข้าอีสันดาน
คือว่าเป็น
อีนี่ กูหูนะ มึงมาอยู่เฮือนจากมือสองคนสูนั่นนะสูไปเฮ็ดอีหยัง เบิ่งโลด
เฮ็ดหยังมันกับเรื่องของกู
สักมือหนึ่งกูสิมาเอาคืนกูสิไปแจ้งตำรวจว่าสูเฮ็ดงานอีหยังไปมืดๆค่ำๆไปหาอยู่เถียงนาไงเถียงหน้าน่ะสูไปเฮ็ดอีหยังกูหูพอด
เฮ็ดอีหยังล่ะ
อีปลอบกูไปแลนใหม่
หาตัวมึง ได้ละฮะนี่อยู่ดีๆก็ได้เงินสามแสนเพราะอันนี้นี่
ทอทออีกสามบาท
ไม่
พอดีเลยมือนี่
ต่อยอด
เอมา
เอมาติมือนี่
เออ
ไม่สิได้หลายก็เก่าเฮ้า
บ่แม่นเอน้อยเด้ เอ
อีไง
เอใหญ่ <laughs> มึงมึงอย่าลืมเอาไปเด้อ
หลอดไงจับได้นี่
เอาไปจะหลอดใหญ่เอาไป
เออ
จ่ายเขา
โอเคโอเค
แต่ว่าอีบัวตูม
ไม่ยัง
กูก็ศูนย์แห้งแท้เดียวนี่
ศูนย์ยัง
กระสุนนั่นตัวมึงเกิดบังดู บักอำค่าน่ะนะ
เป็นยัง
มึงกับหูตัวว่ากูกับมันเป็นหยังกัน
นี่มึงนั่งระวังเนี่ยเขาสินั่น
โอ้ย มึงไม่เห็นง่ายๆดอกมันของมึงของมึงน่ะมันยาวของกูมันสั้น
นี่ เป็นหยังมึงจมนี่หยังเดี๋ยวนี้
<laughs> กระจอมนั่นตัว
ไม่เป็นหยัง
กูสิพิมพ์ไล่ไปบอกมูกู
เออ
กูศูนย์แห้งมือนี่กูบ่ยอมกูบ่เห็นมันแล้วเอาโทรศัพท์มา
โอ้ยจะเป็นงานแล้วกูสั่ง
เร็วๆอย่าซ่าปะนั่น
เออกูหาก้อนทะละโส
อู้วะ ใจกูนี่มันไวกว่ามือผู้เนี่ย พิมพ์
หาว่ามา
กูเบิ่งก่อน อีหยัง
กูสั่งสั่ง
มาลีนี่ใจอายสิพิมพ์ไลน์ไปบอกเขา พิมพ์ดีๆบ่าวบุญอ้อมอ่านขอความแล้วให้เฝ้ามาหาคอยอยู่เทียง
มาหาค่อยอยู่เทียง
เออเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงหามองเสียงตาคนบ่เห็นกันอีปอบมึงเหตุเร็วแท้กู
กูเคยเรียนพิมพ์ดีดประเทศจังซี่แหละจับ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 ้
โอ ก็เลยเหตุเร็วได้
เป็นคนชำนาญ
เร็วก็ปากกูเนาะ
อืม
เอาต่อไปบ่เห็นกันมาโดนจนมาหลายเดือนแล้ว มือนี่ฉันขั้นแขวมีแนวศูนย์บุญบักใหญ่ ให้โตไปพบพ่อล้อทาอยู่วางเดิมรายละเอียดจังค่อยเพิ่มเติมตึมบัดเห็นกันมือนี่มันสำคัญรู้แต่สองคนเฮายาวไปมานั่นไหม
ว้าย อีห้าหมกปากมึง
เนี่ย
มึงก็คอยเว้าเนี่ยเปียกกูพิมพ์นะประท่านฮะน่ะ
เอากูกระพิมพ์น้ำมือกูกระเว้าน้ำมือมึงเนาะ
โทรศัพท์มันล้วน
กูก็บอกมึงนี่กูเห็นมือมึงแล้วกูก็ว่าแล้วตัว
ที่นี่กั้นเข่ากั้นเข่าเอาไหม เริ่มไหม
งานสำเร็จเสร็จสิ้นเฮาสิเลี้ยงโตจีนกินเหล้านอกบอกไว้ก่อน
เออ
แถมเสี่ยวเงินปอนค่าตอบแทนแสนต้นต้นระวังสนไว้แน่เด้อ
โอซี
บุญโฮมรับว่าเออ เจอกันแน่เฝ้าแวะหา บ่ต้องไปเถียงนา ที่รักจ๋าพี่มาแล้ว
เสียงไผ่นี่
เสียงแซวแซวอยู่เฮือนเจ้าใส่เวตาโตเบายืนง้อยเล่าจอบเจ้าอยู่ พ้องไอายศูนย์ให้หมูบักอำพาขี่ศอกมันตัวล้อบ่แม่นแนว
เอา บักโฮมตัวนั้น
นี่จ๋า โฮมมาแล้วจ้า
ปาด <laughs> หอมคือดวนจีไปสนี่จ๋าแทนล่ะคะ
จ๋า เอาโอ้บ่ดวนจังใดเนาะนั่น คอยจอบอยู่ซ่าแล้วน่ะจอบฟังหมู่เจ้าเรื่องเล่าในเฮียนเจ้าคอยหัวจักเมื่อสุยัง
มึงท่านทรงหลับไป
สะพอดละ กูพอท่านทรงหอดไล่
<laughs>
สะพอมันหูเลียงมันอยู่เจเล่านี่เอง
แต่ว่า
อุ้ย
บักอำค่านี่มันมาเกี่ยวอย่างนำ
กันนี่แหละคนสูนมันอยู่เดียวนี่ข่อยสิเว้าให้เจ้าฟังเด้อหอม บักอำค่านั่นน่ะมันได้ซิมข่อยแล้ว
ฮะ ซิม
อืม
ซิมแบบไหนล่ะบ่ตูม
เอาบอกกันนี่จะเป็นสัวเนาะ
บอกแล้วนี่
โมโหอีหลีนี่ บักข้านั่นมันได้นี่แล้ว
สิตบปากนี่เบาหลอนปานนั่น
สู้ไปซิมกันยามได้
อีหยังล่ะวะ
เป็นไง
เจ้าคือเหตุข่อยได้
เอาข่อยเฮ็ดหยังเจ้า
โอ้ไปซิมกันตะยามได้อีกเจ้าก็ฮู้อยู่ว่าข่อยฮักเจ้านั่นน่ะ
เจ้าฮักข่อยบ่
เออบ่ฮักสิมาเด้อเนาะ
อยู่ดีๆก็ได้ไม่เลยอีนี่
กูคือหมานใหม่เดี๋ยววะ
อุ้ย
อีหลีนี่ ติโฮม
ก็อีหลีแล้ว
มาส่งเสียความรู้สึกแห้งเถอะ
โอ้ย ไปสิเว้าให้ฟังเด้อมันได้ซิมข่อยแล้วมันสิแซวบินหนี้มาหักหลังมาลีนี้คิดบางที่มันกาเฮ็ดยามตายามนาขอเอาอิสุภาลูกขี่คาเป็นเมียแต่งหัวอกข่อยแตกแรงหักเขาแห้งซ้ำเพนฝ่ามันคือกาเฮ็ดลงสันเด้โอม เอาจังสี่
พอป่านฟ้าฟาดฟงพาหลงใส่กลางอกเจ้าตกเป็นเมียเขาได้แต่เงาทางอาย
แมน บ่ต้องเหงาดอก
บักอำค้าจังแม่นมึงเป็นไห้จกใจกูบ่หูเมือ เสือต้องไว้ไล่เสือบ่แม่นแมวแขวกินมึงดับสิ้นกูจังสิยอมเว้ย โอ้ยกูไม่เหลียใจแต่นอ บักม่านชีวิตของกู
โอ้ยอย่าสุศูนย์จะจุเครียดปานนั่นเถอะเอาจังสี่ข่อยสิพาจัดการกับมันเอง ข่อยนี่ศูนย์แห้ง เจ้าน่ะฮักข่อยอีหลีแม่นบอ
ก็ฮักอีหลีแล้วเนาะ
ต้องการข่อยเป็นเมียอีหลีติ
ก็อีหลีแล้วยังบ่ทันหูจักอยู่บ่
เจ้าต้องเฮ็ดให้ข่อยทุกอย่างเด้คันเจ้า อยากได้ข่อยเป็นเมีย
เสียคอยเฮ็ดหยัง
ข่อยสั่งหยังบอกหยังเจ้าต้องเฮ็ดเข้าใจบ่คะสั้น คันเจ้าเฮ็ดตามข่อยเด้อเจ้าอยากได้หยังข่อยสิให้เบิดสุแนวค่ะโฮม
เมื่อสุยาง
จ้าเบิดสุอย่างเลย
แล้วเจ้าเสียคอยเฮ็ดหยัง
เอาจังสี่ขั้นโตเฮ็ดให้เฮาได้เงินซุ่มโตติดนี่เอาใบทีมาประกันเฮานั่นสิคืนแม่มีอีหยังอีกแน่ว่าแต่งงานเรียบร้อยทางข่อยสิซอยเองสันนี่
เว้ามาแผนการ
เอาแผนนี่เฮาเฮาเฮาวางแผนอยู่นี่บ่ได้เฮาต้องไปวางแผนสองคนเฮา วางอยู่นี่บ่ได้คนหลาย
โอ้
อืมไปว่างกันอยู่หม่องบ่มีคน
แต่ว่าเรื่องนี้เฮาต้องรีบเร่งดิโตอีเต็งกับสำคัญในอีโตการนี่
เออนี่แหละอีโตสำคัญ
อืม อย่าให้มันมาสวนก่อกวนเฮาได้
แมนแมนอีนี่ให้มึงจัดการอีเตงเด้อ
บ่ต้องห่วง
ไป
ได้ช่วยไปตกลงกันใส่ปะนี่
เอาพุ่นกลับไปมองลับๆมองมีคนพุ่นแล้วเนาะ
ไปเถียงหน้ากลางทงขึ้นมองเก้าพุ่นตี
อืมมองเก้าพลละ
ให้กูไปน้ำบ่ปะนี่
เอาไปโอ้โอ้บอบอบอเนาะ
นี่
แม่นบ่ล่ะ
ไปสองคนสองคนเดี๋ยวกูสิไล่บอกเอง
ไปสองคน
อืมเดี๋ยวกูไล่บอกมึงเอง
ที่นี่มีแผนคักๆกูว่า
อืมกูบ่กินดอกกูไว้มึงล่ะ แต่ไว้ให้
ให้กูจะเด้อ
เออ
เออเออ
ไม่นี่กูบ่ค่อยมักปานใด
อีหยังนี่